สวัสดีครับผม SunWaltz Shoutcaster ครับวันนี้จะมาแนะนำตัวละครที่ชื่อว่ายามาโตะหรือว่าอิซานางินั่นเอง หลายคนใช้ไม่เป็นไม่รู้จะใช้ยังไง วันนี้จะมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับยามาโตะเป็นตัวที่สำคัญมากในหอคอยเลยนะครับ เพราะว่า lead speed ถึง 35%โอ้โห เยอะมาก รวมถึงตัว buff รอบด้านไม่ว่าจะเป็น buff โจมตี buff ป้องกัน และที่สำคัญเลยคือตัวของเขาเองนั้น มีความสามารถในการขโมย AP หมู่จากศัตรูไม่พวกเราโอ้โหไม่ธรรมดาเลย มีผลเยอะนะครับเพราะว่าในหอคอยเนี่ยการที่เราได้เล่น turn เยอะนั้น และ monster ไม่ได้เล่นทำให้เราผ่านหอคอยชั้นหลังได้ง่ายมากขึ้นในหอคอยที่มีการจำกัด turn นั่นเองครับโอ้โห มันช่วยได้เยอะมากอย่างที่คุณคาดไม่ถึงเลยนะครับและต้องบอกว่าไม่ใช่แค่ในหอคอยที่เก่งด้วยนะครับในตัวของหอคอยผู้ส่งสารนะครับใช้งานได้ด้วย lead นี้ และการบล็อก buff หมู่จาก skill 2นั่นเองก็ช่วยทำให้บอส buff ไม่ได้ด้วยอีกต่างหากครับ ส่วนตัวของ status นะครับแนะนำให้เป็นตัวของ speed HP และค่าแม่นยำเพื่อให้เก่งกาจมากขึ้น ส่วน rune นั้นใส่นาฬิกาหรือว่าใส่ rune รองเท้าก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัว Resonance 6นั้นรองเท้าก็ไม่ต้องก็ได้ครับ และนี่ความเก่งกาจของยามาโตะไปลุยหอคอยกันเลย